โอ้ไม่ได้ไลฟ์สดกันนานนะครับ มาสักหน่อยนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ขอปรับกล้องนิดนึงนะ มาโอเค มุมมองนี้โอเคไหมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้นะฮะกับคิวเคลือบแก้วที่ต่อเนื่องมาจากโปร 9.9 นะครับสำหรับเดือน 9 นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโปรโมชั่นที่มีคนรอคอยกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าหนึ่งในลูกค้าหลายๆท่านเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็ติดต่อเข้ามาที่จะเคลือบแก้วปกติแต่ว่าเราจะมีโปร 9.9 เนี่ยมาเพื่อขอบคุณท่านลูกค้านะเฮ้ยบริเวณตรงนี้ ไอ้ตรงสปอยเลอร์ข้างหน้าสเกิร์ตหน้า ขัดหน่อยได้ป่ะ เอาเครื่องเล็กขัดให้นิดนึงเพราะว่าชิ้นส่วนนี้มันแบบมันไม่ค่อยขึ้นเงาเอาสักเบอร์หนึ่งก็ได้ โอเค คนหลายคนเห็นไหมบริเวณข้างล่างเนี้ยจะมีชุดสปอยเลอร์อยู่ไอ้ชุดสเกิร์ตอยู่ไอ้ตัวข้างหน้าเนี้ย มันสามารถขัดได้ให้มันเงาก่อนที่เราจะเคลือบแก้วนะครับซึ่งมันเป็นคาร์บอนนะครับเดี๋ยวเราเอา เครื่องเล็กขัดให้ลูกค้าหน่อยนะเพราะว่าทั้งคันเนี่ยเรียบร้อยสวยงามนะสำหรับคันนี้นะ Mercedes-Benz CLS นะสีขาวจะบอกว่าตัวรถคันนี้มีการแต่งมานะครับก็เดี๋ยวผมขอกลับกล้องมาให้คนดูกันเลยดีกว่าจะได้เห็นกันพร้อมๆกันเนาะสักครู่นะครับ พามาดูสำหรับคันนี้อย่างที่เห็นนะฮะเป็นรถ Mercedes-Benz นะครับ CLS นะครับตัวนี้น่าจะเป็น 250D นะครับ ไม่น่าจะเป็นตัว AMG เพราะว่าดูจากเครื่องเป็นเครื่องดีเซลนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถ part รถเนี่ยมีการแต่งมาให้เป็นคล้ายๆกับตัว AMG หรือตัว 53 เลยนะครับ grille หน้าลักษณะอย่างนี้นะครับมีสเกิร์ต มีคาร์บอนของแต่งเป็นรอบคันเลยแล้วก็ล้อเนี่ย เป็นล้อทรงใหม่แล้วนะครับอันนี้คือผมจำได้ว่าล้อทรงนี้จะเป็นทรงใหม่ของปีใหม่ๆแล้วนะครับแต่ว่าคันนี้ก็จะบอกเลยว่าเขาก็แต่งมาสวยงามมากๆที่สำคัญนะสีค่อนข้างสวยนะครับหลังจากที่เราทำการเตรียมผิวไปแล้วนี่คือยังไม่ได้เคลือบแก้วนะอันนี้ผมบอกก่อนนะว่าผมยังไม่ได้เคลือบให้นะเพราะว่า กระบวนการการทำงานของเราหลายๆคนจะทราบดีถ้าไม่เงาเราไม่เคลือบนะครับ ถ้าไม่เงาเราไม่เคลือบนะครับแล้วก็ถ้า เคลือบแล้วเนี่ย ยังไม่เงาอยู่เราก็จะขัดจนกว่ามันจะเงานะครับที่เห็นทางทีมงานเราทำอะไรอยู่ในรถของลูกค้าตอนนี้เรากำลังฟอกเบาะอยู่เพราะว่ารถคันนี้ไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงอันนี้บอกก่อนไม่รถใหม่ป้ายแดงเสร็จมันจะมีการใช้งานมาปกติแบบปกติแหละลูกค้าเพิ่งซื้อมือสองมา จุดประสงค์ในการซื้อมือสองแล้วมาทำการเคลือบแก้วผมทราบดีเลยว่าลูกค้าต้องการความใหม่ต้องการความซิงต้องการความสดสวยก่อนที่เขาจะไปใช้งานนะครับก็อันนี้เราก็สามารถ บริการเพิ่มเติมให้ท่านได้เราไม่ได้คิดตังค์เพิ่มในส่วนของการเคลือบแก้วนะก็คือในส่วนของการเคลือบแก้วลักษณะรถมือสองอย่างเงี้ยเราจะทำการฟอกเบาะให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เบาะตัวนี้เห็นป่ะเป็นเบาะหนังนับป้านะบอกได้เลยว่าน่าจะนั่งและนุ่มมากนะครับในมุมมองใน texture นะครับในผิวสัมผัส ของรถรุ่นนี้พามาดูนี้นึงนี่ภายในห้องโดยสารที่ทีมงานเรากำลังฟอกเบาะอยู่นะครับคือซึ่งจะบอกว่าภายในคันนี้คือเรียบหรู มากๆนะนี่พามาดู ในส่วนของรถที่ทำการเคลือบแก้วใหม่อย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคราบน้ำที่กระจกคาร์บอนที่จะต้องขัดนะครับเราจะขัดให้เงาก่อนที่เราจะทำการเคลือบแก้วในส่วนของร่องโลโก้ทั้งหลายร่องโลโก้คันนี้สะอาดสะอ้าน อยู่แล้วนะเห็นปะ สะอาดสะอาดเลยอ่ะ สะอาดสะอ้านเลยอ่ะนะครับ ซึ่งจะบอกว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว นี่สวยงามนะเห็นไหมครับ นี่ล้อผมชอบล้อมากคือล้อตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นล้อตัวใหม่ เป็นล้อตัวใหม่แหละนะครับแต่ว่าตัวโมเดลรถเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันใหม่ไหมแต่ว่ามันไม่ใช่ AMG มันไม่ใช่53แต่แต่งทรง53เลยเห็นปะ คือ grille หลังใน side skirt เนี่ย diffuser ด้านหลังเนี่ยอันนี้คือ53เลยนะครับ CLS 53เลยนะ แต่ว่าน่าจะเป็น 250D นะเพราะมันเป็นดีเซลแล้วก็ belt สีแดงสวยนะครับ ตัวเบาะปกติถ้าเป็นตัว 53 มันจะไม่ใช่หนังลักษณะอย่างนี้ นะแต่พวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแต่งมาแล้วนะพวงมาลัยของ 53 เลยนะ AMG ตัวเนี้ยเป็น grille ตัวเก่าถ้าเป็นตัวใหม่มันจะเป็น อีกแบบหนึ่งนะแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับพวงมาลัยนี้ก็หลายตังค์นะ เห็นปะถ้าเป็น AMG ตรงนี้มันจะปัก AMG เอาไว้แต่ว่าตัวสัมผัสตัวเนี้ย หนังตัวเนี้ยค่อนข้างนุ่มนะแล้วก็ค่อนข้างจะสปอร์ตนะครับเพราะว่ามันเป็น bucket seat มันโอบตัวสวยงามเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็อีกสักครู่หนึ่งก็จะทำการขัดได้เลยขัดได้เลยการ ไอ้ตรงไหนไม่ได้ไม่เป็นไรถ้ามันเล็กๆมากๆมันเสี่ยงเนาะอย่างบริเวณเนี้ยมันใกล้มากมันแตกแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวตรงนี้มีรอยแตกตรงนี้เอาแค่ใสๆก็พอ <laughs> นี่กำลังขัดอยู่นะ อะไรเอ่ย ไฟไม่มา อ๋อไม่เป็นไรตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยมันจะไม่ใสเห็นไหมเหลือนิดนึง เหลือนิดนึงมันยังไม่ใสนะแต่ถ้ามันใสแต่มันจะสวยกว่านี้มากๆเลย บริเวณเนี้ยก็พออ่ะบริเวณชิ้นเนี้ยสักชิ้นหนึ่ง และสักครู่หนึ่งเราจะเริ่มทำการเคลือบแก้วแล้วนะครับ นะฮะ นี่ครับกับ CLS นะฮะสีขาวออกคันนี้ทำโปรแกรม Mega Ceramic Pro ด้วยนะจากปกติเนี่ยที่ร้านเราตอนนี้เราจะมีโปร 9.9 นะครับเป็นตัวเริ่มต้นของทางร้านก็จะเป็นตัวกราฟีนนะครับเป็นตัวคอสกราฟีนนะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับซึ่งจะไม่ใช่เซรามิกแล้วมี โมเลกุลที่เล็กลงมากกว่าเดิมนะครับตอนนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ คันนี้เลือกเป็น Mega Ceramic Pro นะครับก็คือจะมีทั้งหมด2 layer ก็เวลาการทำงานแต่ปกติเนี่ยถ้าจะเป็น cross graphene เนี่ยหรือ cross Pro graphene หรือ Alpha graphene นะครับจะใช้เวลาในการทำอยู่ที่ประมาณ1วันนะครับแต่ว่าคันนี้ผมขอ2วันเพราะว่าน้ำยาเคลือบแก้วมันต้องลง2 layer และดังที่เห็นนะครับรถคันนี้ส่งตั้งแต่เมื่อวาน ยังไม่ได้เคลือบเลยนะครับมาช่วงสายๆมาช่วงเที่ยงๆยังไม่ได้เคลือบเลยนะ ก็ขัดเตรียมผิวจนยิ่งยวดสุดแล้วค่อยเคลือบซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เคลือบเคลือบจะเคลือบวันนี้เท่ากับวันนี้เร็วสุดเนี่ยก็เคลือบได้2เบอร์แต่ลูกค้าก็ไม่สามารถรับรถได้อยู่ดีนะครับก็กระบวนการการทำงานที่ผมบอกนะมันก็จะมีความ เยอะแยะไปหมดนะครับตาม แพ็กเกจที่ลูกค้าเลือกเนาะ คันอย่างคัน CLS เนี่ยก็คือทำ2วัน นะครับเพราะเป็น Mega Ceramic Pro หมวกกันน็อกก็เช่นกันหมวกกันน็อกทำ2วันแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคันที่ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับแต่ว่ารถลูกค้าเอาฮาร์เลย์มาเคลือบเนาะกับโปร 9.9 แต่ว่าลูกค้าเคลือบหมวกด้วยไอ้หมวกก็ต้องเคลือบ2วัน หมวกก็ต้องเคลือบ2วัน มันก็เลยต้องใช้เวลาในการทำงานที่ ครอบคลุมหมวกด้วยนะครับพามาดู นั่นแทน สำหรับตอนนี้นะ เรียบร้อยแล้วนะครับกับรถที่อยู่ข้างหน้าของคุณนี่ครับก็คือ Harley Davidson นะครับตัวนี้เป็นตัว Low Rider เนาะแล้วก็มีการตกแต่งมาแล้วสีนี่ไม่ได้ทำเองนะครับสีเป็นสีโรงงานผมบอกได้เลยเป็นสีที่มาจากโรงงานแหละนะเพราะว่าตัวถังเนี่ย ถ้าเป็นสีที่ทำเนี่ยถังตรงนี้มันจะมีสติกเกอร์อยู่ซึ่งสติกเกอร์เนี่ยก่อนหน้านี้ยังมีแปะอยู่เลยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งแกะออกไปเองกล้าขี่แน่ๆนะครับถ้าลูกค้าเห็นอยู่นะตอนนี้บอกได้เลยว่ารถของท่านเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนไหนก็ตามก่อนหน้านี้ผมจะให้เห็นนะว่าผมถอดกระเป๋าทั้งหมดถอดเบาะนะครับใต้เบาะเนี่ยเคลือบหมดนะครับกระเป๋าข้างในข้างนอกเคลือบหมดนะฮะในส่วนที่เราไม่บอกเลย เคลือบแล้วมันจะ ร้อนอ่ะมันจะเสียประโยชน์อ่ะในตัวของไอ้ตัวบางฟิวบางแบตตรงเนี้ยชอบเป็นรอยเราก็เอาออกมาเคลือบเอามาขัดให้ก่อน คันนี้ก็เป็นตัว Low Rider นะครับ ไม่ได้ออกมาจากการแต่งนะอันนี้คือออกมาจากโรงงานลักษณะอย่างนี้เลยนะครับนี่พามาดูนะครับเดี๋ยวนี้นะฮะ Low Rider ออกมาสวยงามแต่สิ่งที่เห็นเนี่ยที่มีของแต่งก็จะเป็นพวกทองทองทั้งหลายตุ๊กตา แฮนด์ เห็นไหมแล้วก็ตัวกันล้มตัวนี้ดูดิบดีนะกันล้มออกมาเป็นแบบงานอลูมิเนียมกึ่งเลยอลูมิเนียม เขาเรียก CNC ผสมเนี่ย CNC ผสมอะ แล้วก็การประกอบขึ้นมาแต่ละชิ้นดูแบบดูดิบดีอะนะผมชอบแล้วก็ท่อที่แต่งมาแล้ว ท่ออะไรอะซา วิสกี้สปีดนะไม่รู้ผมอ่านถูกอ่านผิดขออภัยนะครับแล้วก็มีส่วนนี้เป็นของแต่งนะอะไรที่เป็นทองทองเนี่ยของแต่งหมดเลยท่อพักเท้า กันล้มนะฮะอันนี้ของเดิมแต่ผมไม่แน่ใจว่าของเดิมมันมาเป็นตัวนี้หรือเปล่าหรือว่าลูกค้าเปลี่ยนมา แต่ว่าเป็นตัว117นะถ้าเป็นรถสมัยก่อนเมื่อประมาณ3ปีที่แล้ว117คือ CVO เลยนะครับนี่โช้ค Harley Davidson อันนี้น่าจะเป็นของเดิมแต่ตุ๊กตาตรงเนี้ยเนี่ยตรงแฮนด์ตรงเนี้ย แต่งแน่นอนตรงนี้แต่งแน่นอนอันนี้แต่งของนี่ของแต่งแน่ๆครับคารัส part นี้ก็แต่งแน่นอน part นี้เราก็ถอดก่อนที่เราจะทำการเคลือบนะครับเพราะว่าจะได้ขัดตรงโซนล่างนะเคลือบโซนล่างให้ได้ด้วยนะครับซึ่งออกมาได้สวยน่าดูน่าชมมากนะครับโอเคนะครับ เสร็จสิ้นนะครับกับวันนี้นะครับ โปรแกรมการเคลือบแก้วทั้ง2คันเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมี คิวลูกค้าเข้ามาอีกนะครับก็ขอบคุณท่านลูกค้ามากซึ่งโปร 9.9 เป็นการตอบรับที่ดีมากๆครับเพราะว่าตัวนี้เรายังคงมาตรฐานการทำงานยังคงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ที่เห็นนะฮะ คิวการทำงานเราจะไม่ได้แน่นมากนะครับแต่ว่าสามารถทำได้ถ้าผมบอกว่าทำได้คือทำได้นะครับก็ ก่อนหน้านี้ ฮาร์เลย์เสร็จไปแล้ว CLS กำลังจะได้เคลือบนะครับกำลังจะได้เคลือบเสร็จก็เดี๋ยวจะมี BM มาอีก1คันนะครับก็ท่านลูกค้าคนไหนที่สนใจแนะนำว่าจองคิวแล้วก็สอบถามเวลาที่ร้านก่อนนะครับจะได้ไม่มาเสียเวลานะครับวันนี้มิกกี้เสียรถตัวของเราท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ